สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 23 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2565 เราจิตอาสาในชุมชนหมู่ 9 ตำบลบึงพระ จังหวัดพิษณุโลก ภายใต้การนำของผู้ใหญ่ภาคภูมิ ภัทรวัชชัย ถือมีดถือพระ เครื่องตัดหญ้า และก็ไม้กวาด กระวีกระวาดออกจากบ้านตั้งแต่ 8 โมงเช้า เดินเท้าเข้าตรอกซอกซอย ตะลุยตัดหญ้า เก็บกวาดเป็นการใหญ่
วันนี้มาพัฒนาอะไรครับ
วันนี้มาพัฒนาไอ้ วันพ่อ
มันพ่อเรา10เนาะ
ครับวันพ่อร10เพราะว่าพัฒนาทั้งหมู่เลยครับแทบจะทุกซอย
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย
เหล่ากองหนุนก็หนุนเรื่องสนับสนุนอาหารเครื่องดื่มทุนทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของแต่ละคน แม่ เห็นพลังสามัคคีแบบนี้แล้วมันชื่นใจ ทุกคนทำจากใจ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล องค์เจ้าเหนือหัวรัชกาลที่10ของเรา ทุกคนทำงานวันนี้ด้วยรอยยิ้มและก็อิ่มใจ ที่ได้มาร่วมแรงพัฒนาชุมชนให้สะอาดหูสะอาดตา แขกไปใครมาเขาจะได้ไม่ตำหนิ
ย้อมผมพัน
สุขาสังคสะสามัคคี พระท่านว่าความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุข วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกคนที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ โอกาสหน้ามีกิจกรรมอะไรดีๆก็บอกกล่าวเล่าสิบกันนะครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา เสียงเครื่องตัดหญ้าและไม้กวาดพร้อมกับเสียงสวนเสเฮฮาเงียบลง นั่นแสดงว่างานพัฒนาชุมชนในวันนี้ จบลงไปแล้วตามเป้าหมายของทุกคนนะครับ